มาดูเรื่องของการตรวจสอบสินค้าเกษตรโดยเฉพาะของที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะคะ เพราะว่าตอนนี้รัฐบาลกำลังเร่งปราบปรามหมูเถื่อน
ครับ
เนื้อเถื่อน
อืม
ทุกอย่างที่มันเป็นของเถื่อน เพื่อที่จะไม่ให้สร้างผลกระทบต่อเกษตรกรในประเทศเรานะคะ เมื่อวานนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจพญานาคราช ลงพื้นที่จังหวัดชลบุรีค่ะ ไปที่ศูนย์เอ็กซเรย์และเทคโนโลยีศุลกากรสำนักงานศุลกากรท่าเรือแหลมฉบังนะคะ เพราะว่าทางศุลกากรเนี่ยเขาแจ้งให้กระทรวงเกษตรเข้าไปตรวจสอบ มันมีตู้คอนเทนเนอร์สินค้าเกษตรทั้งพืชทั้งประมง ทั้งปศุสัตว์นะคะ คือค้างเติ่งอยู่ที่ท่าเรือ
ครับ
ไม่ได้ค้างแค่เดือนสองเดือนค่ะ คุณผู้ชมค้างมาเป็นปีแล้วด้วย
อืม
เปิดออกมาเนี่ยโอ้โหกลิ่น
โชยเลยนะครับ
โชยเลยนะคะ คือต้องบอกว่าช่างภาพแทบจะอาเจียนเลยนะคะ ก็มีหลายตู้เลยที่เปิดวันเมื่อวานนี้ คือพอตรวจสอบแล้วนะคะ ก็พบว่าข้างในเนี่ยมันจะมีทั้งสินค้าที่สำแดงผิด มีสินค้าที่เรียกว่ามันตกค้าง
อืม
แล้วก็เน่าเสียแล้วนะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวจะให้ ทางกระทรวงเกษตรเนี่ยเข้าไปตรวจสอบเพิ่มเติมเพราะว่ามีประมาณ ยี่สิบ กว่าตู้เลยค่ะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บอกว่าได้เข้าไปสุ่มตรวจตู้คอนเทนเนอร์สินค้าเกษตรที่คงค้างณหน้าด่านเกินกว่า สี่สิบห้า วันหลังจากที่กรมศุลกากรได้แจ้งผู้ประกอบการให้เข้ามายื่นเอกสารการเสียภาษีและสำแดงรายการสินค้าภายในตู้จำนวน ยี่สิบห้า ตู้จากทั้งหมด เก้าสิบห้า ตู้ ก่อนหน้านี้ดำเนินการตรวจไปแล้ว เจ็ดสิบ ตู้ได้รับรายงานจากกรมศุลกากรว่าเป็นตู้ตกค้างและสำแดงรายการไม่ตรงตามความเป็นจริง คือเบื้องต้นสามารถเข้าตรวจสอบได้ ห้า ตู้ค่ะ ตู้แรกเนี่ยเป็นเนื้อวัว โอ้โห ปีกว่าแล้วแล้วไอ้เครื่องทำความเย็นข้างในมันเสีย
อืม อืม
เปิดออกมานี่กลิ่นโชยเลยนะคะ ตู้ที่สอง หัวหอมแดงค่ะ อ่า เดี๋ยวอาจจะมีภาพให้เห็นกันนะคะ คือหัวหอมแดงเนี่ยมันมัน ปีหนึ่งแล้วอะ
อืม
รากงอกพร้อมปลูกอะค่ะ เอาจริงๆ <laughs> คือต้นขึ้นเป็นต้นเลยนะอ่ะทั้งหมดก็คือเป็นสินค้าเกษตรนะคะ แล้วก็จากนี้กรมศุลกากรจะดำเนินการเนี่ยนะคะ หอมเนี่ยขึ้นเป็นต้นแบบนี้ค่ะ
มันขึ้นเป็นต้นเลย อืม
เนี่ยต้นแบบนี้เลยจากที่ตอนแรกมาก็เป็นหอมแดงเป็นหัวหอม
ครับ
รากงอกพร้อมปลูก
อืม
จริงๆ แล้วก็ตู้ที่สามเป็นเนื้อหมู เนื้อหมูเนี่ยสำแดงสำแดงผิดสำแดงรายการไม่ถูกต้องนะคะก็เรียกได้ว่าหมูเถื่อนนั่นแหละ
ครับ
ก็แจ้งให้ผู้ประกอบการมานำออกไปแล้วจริงๆเนี่ยสี่สิบห้าวันต้องนำออก ก็จะมีเวลาให้สำแดงสามสิบแล้วก็บวกอีกสิบห้าคือสี่สิบห้าวันต้องเอาออกแต่เนี่ยค้างมาเป็นปีกว่าแล้วนะคะ
ครับ
ก็ทั้งหมดเนี่ย จะเอาไป กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะที่เกี่ยวข้องตามประเภทสินค้าที่ตรวจสอบอย่างเนื้อวัวก็จะเป็นกรมปศุสัตว์
ครับ
ถ้าเป็นเนื้อปลาเมื่อวานนี้ก็มีทูน่าด้วยนะคะ
ครับก็ส่งไปทางกรมประมงนะครับ
ทูน่า ใช่กรมประมงนะคะอ่ะเดี๋ยวจะให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขารับมอบตู้ดังกล่าวไปทำลายสำหรับ ยี่สิบ ตู้ที่ไม่สามารถเปิดตรวจได้เนื่องจากต้องขนย้ายลงมาจากที่สูงก็ได้มอบหมายให้อธิบดีทั้งสามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการเปิดตู้ตรวจสอบและรายงานความคืบหน้าให้ทราบส่วน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตู้คอนเทนเนอร์ที่ก่อนหน้านี้ตรวจพบว่าเป็นหมูเถื่อนได้ดำเนินการทำลายตามกระบวนการจนหมดสิ้นแล้วพร้อมทั้งมีหลักฐานการทำลายทุกตู้สามารถตรวจสอบได้และเตรียมแถลงผลการดำเนินงานในเร็วๆนี้นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บอกว่ามาตรการหลังจากนี้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าสินค้าเกษตรทั้งหมดจะร่วมการบูรณาการดำเนินงานร่วมกันจะมีการลงนาม เอ็ม โอ ยู เพื่อให้เกิดการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพปิดช่องโหว่และขจัดขบวนการนำเข้าสินค้าเกษตรผิดกฎหมายขณะเดียวกันได้ประสานความร่วมมือกับกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ดำเนินการขยายผลไปจนถึงต้นตอของขบวนการทั้งหมด โดยรัฐบาลมุ่งแก้ไขปัญหาให้เกษตรกรรวมทั้งเป็นการแก้ไขปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ